เยียบี้เยียบเยียบเมเจอรวในรถตอนมึงกากจัดไอ้เหี้ยขับได้แค่ห้าสี่อ่เหี้ยอย่าอย่าว่าเราเขาเลยกูเป็นคนทำแมันเล็งมันเล็งไม่ค่อยได้นะในรถอ่ะเฮ้ยมันล่อเปล่าได้ได้อยู่เอาไปนี่ยิงไปนดิเล็งไม่ได้อ่ะทำไงอ่ะต้องค่อยๆแปบบนึงยิงในรถไม่ได้อ่ะเล็งได้ปะ เก็บปืนหยิบใหม่เก็บปืนหยิบใหม่เก็บปืนหยิบใหม่ไดละวไดละวไดละวน่าหน้าน่าหเฮ้ยเฮ้ยใครเนี่ยนี่พวกมันเนี่ยมันมันมันอย่าอย่าอย่ายิงถ้าไม่จำเป็นถ้าไม่จำเป็นอย่ายิงถ้าไม่จำเป็นอย่ายิงเอาเอาชัวร์ไปก่อนถอยกลับมาถอยกลับมาไม่มันบ้าเลือดเที้ยอะไรขนาดนั้นวะ เข้าไปเลยเข้าไปเลยไอซิซ่าอยู่ข้างหลังไอซีซ่าวิ่งมาไอซิซ่าตกรถเหรอไม่รู้ตำรวจตามใช่ตำรวจตามเหรอด้านหลังเห็นว่าตำรวจเสียงหวอมาแล้วเราแ,แยกออกเลยเราแยกออกเลยเราแยกออกเลยอุ้ยม,มันมันมีออโต้ว่ะนะจะมีออโต้มีออโต้ตรงไปเลยตรงตามไปเรื่อยเลยใยิงปืนไม่ได้ว่ะยิงได้อย่างยี้ยัง ยิงยางมันยิงยางมันยางแตกหมดแหละแท็กหมดแท็กหมดลงบ้างันลงบันลง